สวัสดีครับเคอรี่ครับ อยู่บ้านไหมครับ
อยู่ค่ะ มาส่งได้เลยค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเข้าไปครับ
ติ๊งติงพัสดุมาแล้วจ้า มาเริ่มชิ้นแรกเป็นชิ้นเล็กสุดก่อนนะคะ นี่อันนี้จะเป็น ตะกร้าแล้วก็ถาดหวายนะคะทุกคน นี่ทุกคนนี่อันนี้หวาย และอันนี้ทราครา นี่นะคะนี่น่ารักนะเล็กๆกระทัดรัดนี่ ไว้แบบไว้ถ่ายสินค้าไว้ลง story ไว้โพสอะไรเนาะทุกคนนี่อันนี้ก็เลิศ ต่อมาอย่างที่สองอันนี้ก็เป็นอันจิ๋วๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนอันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นสติกเกอร์แปะ ซองพัสดุหรือแปะอะไรของลูกค้านั่นแหละลายคริสต์มาส จริงด้วย นะคะนี่เลยเป็นแบบสติกเกอร์ เป็นแบบสติกเกอร์ดวงๆเด้อใดๆก็คือว่านั่นแหละนี่ อันก็เล็กอยู่นะทุกคน แต่ก็ได้อยู่ได้มาในราคา30 บาทถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น30 บาทนะทุกคนใน Shopee เหมือนกันนะจ๊ะต่อมาเป็นพัสดุอันนี้นะคะที่มาส่งเมื่อกี้เลย5 นาทีที่แล้วนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นกล่อง ถ้าจะไม่ผิดอันนี้จะเป็น สีเพ้นตัวนะคะ
เพราะเจประกวด Miss Confidence Beauty เนาะทุกคน แล้วก็มีรอบต่างๆที่ให้เราแบบเก็บคะแนนอะไรอย่างนี้ แล้วมีรอบนึงที่ต้องไปเดินแบบในป่าอะไรแบบนี้ทุกคน และทีนี้เจก็คิดว่าฉันจะไม่แต่งตัวสวยๆเป็นธรรมดาหรอก ฉันจะแต่งเป็นสัตว์ ฉันก็เลยซื้อสี paint ตัวมาเลยค่ะ
แล้วทำไมฉันเก็บไม่ได้เนี่ยโอ๊ย แพ็คแน่นหนาเกิน ก็จะมีพู่กันมาหนึ่งอันนะคะนี่จะเป็นแบบนี้โอ้อันนี้เป็นกล่อง โอ้ยช่วยด้วย
รู้สึกใส่หลายชั้นเกินอะนี่แล้วก็มีไอใสๆนี่อีก เจริญพรจ้ะ
นี่สีเพ้นตัวทั้งหมด12สีนะคะทุกคนนี่เลย160 กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนี่มี12สีเลิศๆนะคะอันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่นิดนึงนะคะทุกคนสองอันเนี้ย ใหญ่ทั้งกล่องแล้วก็ใหญ่ทั้งราคาด้วยฉันจะบอก อันนี้นะคะอันนี้ก็ใหญ่เวอร์นะคะอันนี้ก็ แอบแกะแล้วนะคะทุกคนเพราะเราต้องตรวจสอบเนาะอันนี้ก็สั่งมาใน Shopee เหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ถ่ายรูปที่ไลฟ์สดนะคะทุกคนอย่างแรกนี่ก็จะเป็นผ้าเขียวนะคะทุกคนพวกถ่ายรูปเขาจะเรียกกันว่า green screen เนาะอันนี้เจสั่งมาเป็น3 คูณ 1.5 เมตร
ต่อมาก็จะเป็นนี่ไฟไลฟ์สด หมดแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นไฟกลมๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่ตั้งไฟอันเมื่อกี้นั่นแหละ
นี่มีแต่อะไรหรอกเด้อ
ไว้ตั้งคู่กันนะคะ อันนี้เจสั่งมาเป็น 26 เซนนะคะทุกคน มันจะมี 26 เซนแล้วก็ 30 เซนเนาะ เจสั่งมาเป็น 26 เซน ต่อมาพัสดุอันสุดท้ายเป็นพัสดุที่ฉันมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างสูงมากทุกคน และค่อนข้างที่จะลุ้นเลยทีเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่เจสั่งมาขายนะคะทุกคนทั้งหมด 50 ลาย
50 ล้าน
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะถูกไหมหรืออะไรยังไงนะคะ แบบมันตื่นเต้นอะ วาย วายฉันให้พวกหล่อนดู อุ้ยฉันกลัวมันหกอ่ะ เนี่ย คือเยอะเด้อไม่ได้เล่นๆเด้อ มันเลิศเนาะอุ้ย อันนี้ก็จะเป็นใบสั่ง สินค้านะคะทุกคน ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะคะ
แล้วอันนี้ เฮ้ยแกมัน กระจัดกระจายอย่างจะนี้เลยอ่ะเนี่ยคือเลิศ
นี่นะคะทั้งหมด 50 ลายก็จะให้ดูคร่าวๆเนาะ นี่เลย อุ้ยเลิศนะฉันเคลือบกากเพชรด้วย
นี่ แล้วก็อันนี้อีก แกมันเยอะอะแล้วก็มีอันนี้อีกดูสิคือเยอะมากเด้อยังไม่หมดเด้อ แล้วก็มีอันนี้อีก
นี่พัสดุที่เจสั่งซื้อในครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนที่เห็นว่าน้อยๆอย่างนี้ราคาก็ไม่น้อยนะฉันจะบอกตังในกระเป๋าตังฉันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ขอพูดนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย